สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ และก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้น้องตาลพามาดูที่ดินในเพชรบุรีนะคะ ก็ที่ดินจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย ก็จะเป็นที่ดินนะคะ ที่นานะคะ ปลูกข้าวไว้นะคะ เนื้อที่สองไร่นะคะ แต่แบ่งขายนะคะหนึ่งไร่ หน้ากว้างก็จะอยู่ที่สามสิบนะคะ ในสองไร่เนี้ย แต่พอเราแบ่งแล้วอ่ะ มันก็จะเหลือสิบห้าเมตรนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะลึกเข้าไปถึงสุดทางขอบทางตรงต้นมะพร้าวนะคะ ที่เรียงๆอยู่นะ จุดเด่นตรงนี้นะคะ ก็ติดคลองนะคะ คลองก็จะล้อมรอบเลยนะคะ แต่ที่ดินตรงเนี้ยก็จะได้หัวไร่ปลายนาก็คือจะเป็นห้วยนี่แหละค่ะ แต่เราอะที่ดินอะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ถึงสุดอะเขตสุดจะประมาณตรงนี้ แต่เราต้องทำสะพานนะคะ ต้องขอเรื่องทำสะพาน จากตรงฝั่งนู้นอะมาฝั่งนี้ต้องขอเรื่องทำสะพานนะคะ เขาก็จะมาทำให้ แล้วก็ที่ดินจะเข้าตรงไปท่านี้เลยค่ะ ตรงยาวเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ต้องมาทำสัญญานะคะ ที่ดินอันนี้ขายในราคาหนึ่งไร่ ราคาเจ็ดแสนบาทนะคะ ทำสัญญา ทำสัญญาวางมัดจำกัน แล้วก็จะไปแบ่งแยกให้นะคะ แล้วก็ถ้าแบ่งแยกเสร็จแล้วเราก็จะมาโอนกันนะคะ หรือเราจะซื้อข้ามก็ได้นะคะ แล้วเราก็ออกโฉนดเลยนะคะ รอโฉนดประมาณ สองสาม เดือนนะคะ แต่ต้องให้ช่างรังวัดมาวัดก่อนนะคะ ถึงจะได้รู้ขอบเขตที่แน่นอนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ห่างจากเซเว่นประมาณห้าโลนะคะ แล้วก็เขาวังนะคะ เขาวังในตัวเมืองเพชรบุรีนะคะ ก็แปดกิโลนะคะ แล้วก็เขาหลวง เขาหลวง สามจุดห้า กิโลนะคะ ตลาดนัด เจ็ด กิโลนะคะ โรบินสันเพชรบุรีนะคะ สิบเอ็ด กิโล บิ๊กซี สิบ กิโล โรงพยาบาลพระจอมเกล้า ห้า กิโลนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็มีน้ำมีไฟนะคะ น้ำไฟเข้าถึงนะคะ หรือถ้าใครจะทำเกษตรกรนะคะ เราสามารถจะดูดน้ำจากห้วยจากคลองตรงนี้ได้เลยนะคะ อุ๊ย น้องห่านร้อง มีเพื่อนบ้านตลอดแนวนะคะ ก็อยู่ อยู่ในตัวเมืองแล้วอะค่ะ มันเจริญแล้วนะคะ ออกไปนี่ก็เจริญแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นตัวเมืองเพชรบุรีแล้วนะคะ ก็หาของกินได้ง่ายค่ะ ในตัวเมืองมีเยอะนะคะ หรือจะสั่งฟู้ดแพนด้าแกร็บมาก็ได้ ถ้าเราจะสร้างบ้านสวนแบบอยู่ธรรมชาตินะคะ
คนถนนคอนกรีตเนี่ย
ก็ออกถนนคอนกรีตเส้นนี้ไปนะคะ ก็จะไปเจอทางนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา
เจอทำเขาลง
ตรงยาวเจอถ้ำเขาหลวง แล้วก็เลยถ้ำเขาหลวง แล้วก็ตรงยาวไปเจอเขาวังนะคะ หรือเราจะออกทางซ้ายมือก็ได้ ซ้ายมือนี้ก็ไปได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะอ้อมทางนะคะ ก็จะไปเจอลาดยางได้เหมือนกัน หรือถ้าจะออกถนนเพชรเกษม ก็ออกทางนี้ก็จะเป็นเพชรเกษมเลยนะคะ ก็จะไวกว่านะ
ได้ปะ
สนใจก็ลองมาดูที่จริงๆก่อนได้นะคะ ชอบไม่ชอบก็ค่อยมาว่ากันอีกที แต่ถ้าชอบก็จะทำสัญญาหรือว่าจะโอนข้ามแบบที่น้องตาลบอกตอนต้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ นี่
นี่เราแปลงไหนเนี่ยแปลงฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนู้น
ฝั่งฝั่งนี้
ตรง
ตรงนี้
ตรงนี้
ค้นโฉนดตกตรงนี้ ที่แม่ให้น้องค้นมาเออ
ที่แดงตกตรงนู้นมากเลยขายเข้าตรงนู้นได้
ตรงนี้แหละเขาเขาก็ต้องเลือกนี้มา
ตรงนี้เนี่ย
หมุดอยู่ตรงนี้
หมุดก็จะอยู่ตรงที่คุณอาร์ตชี้ตรงนี้นะคะ
อืม โอเค
โอเคค่ะ วันนี้น้องตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองมาดูกันนะคะ วันนี้น้องตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้น้องตาลด้วย
อืม
บ๊ายบาย
ไปพี่อาร์ตไปพาลูกน้องทำโอกกลับมาด้วย
บ๊ายบาย ห้า